ผู้หญิงนอกใจแน่นอนว่า3จุดนี้จะใหญ่ขึ้นผู้ชายอย่างเรามองปุ๊บรู้ปั๊บเลยครับ พวกเราผู้ชายทั้งชีวิตก็ต้องห่วงเมียห่วงลูกคิดง่ายๆขอแค่ครอบครัวอบอุ่นลูกๆมีครบก็พอแล้วแต่ชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเสมอไปมีใครเหมือนผมบ้างไหม อยู่ดีๆก็มาพบว่าตัวเองถูกสวมเขา บอกตรงๆว่าเจ็บปวดสุดๆแต่เชื่อผมเถอะเรื่องแบบนี้ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วที่เจ๋งคือผู้หญิงที่นอกใจคิดว่าจะซ่อนได้มิดชิดแต่สุดท้ายก็ต้องเปิดเผยออกมาจนได้เราผู้ชายอาจจะดูซื่อๆแต่จริงๆแค่สังเกตสักหน่อยก็รู้แล้วทำไมนะเหรอ เพราะถ้าผู้หญิงหลงผิดไป3จุดนี้มันจะใหญ่ขึ้นทันทีเลยครับ ฟังดูเหมือนล้อเล่นแต่ไม่ล้อเล่นนะครับพี่น้องลองฟังผมเล่าให้จบผมจะชี้ให้ดู3สัญญาณนี้เห็นง่ายมากใครเคยเจอมาแล้วต้องพยักหน้าหงึกๆผู้ชายที่ฉลาดแค่ดูปุ๊บก็รู้แล้วว่าภรรยาตัวเองยังซื่อสัตย์หรือมีคนอื่นแล้ว3จุดนั้นคืออะไรบ้าง มันเปลี่ยนไปยังไงและที่สำคัญที่สุดถ้าบังเอิญพบว่าภรรยานอกใจผู้ชายอย่างเราควรทำยังไงให้มีศักดิ์ศรีไม่เสียฟอร์ม ผมจะแชร์ให้หมดเปลือกในวิดีโอนี้ ดังนั้นพี่น้องท่านใดที่กำลังดูอยู่อย่าลืมติดตามช่องจิตวิทยาผู้หญิงกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเพราะที่นี่ผมไม่ได้พูดแค่ทฤษฎีลอยๆแต่เป็นประสบการณ์จริงที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อชีวิตจริงเป็นยังไงผมก็เล่าอย่างนั้นเพื่อให้พวกเราได้รู้ทางว่าจะรักษาสุขภาพหรืออย่างน้อยก็รักษาศักดิ์ศรีของผู้ชายไว้ได้ยังไงเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเข้าสู่ส่วนสำคัญกันเลยครับ ผู้หญิงนอกใจ3จุดนี้จะใหญ่ขึ้นผู้ชายที่ฉลาดจะรู้ทันที 1. นิสัยใจร้อนปากใหญ่ขึ้น พี่น้องฟังผมนะผู้หญิงที่ยังรักสามีถึงจะเหนื่อยจะลำบากแค่ไหนพวกเขาก็ยังอ่อนโยนแต่เมื่อไหร่ที่ใจพวกเขามีคนอื่นแล้วนิสัยก็จะเปลี่ยนไปทันทีปากก็จะใหญ่ขึ้นหมายถึงชอบบ่นชอบด่าชอบหาเรื่องทะเลาะ สมัยก่อนเธอน่ารักแค่ไหนตอนนี้ก็หงุดหงิดเท่านั้นตอนแต่งงานใหม่ๆถามอะไรก็ยิ้มกลับจากทำงานดึกๆก็ยังห่วงทำกับข้าวแต่ตอนนี้เหรอ แค่เราเอ่ยปากถามว่าเธอไปไหนมาเท่านั้นแหละหน้าบึ้งทันทีเสียงก็ดุยังกับฟ้าผ่าอย่ามาสอดเรื่องของฉัน พี่น้องเห็นไหมชัดเจนว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลถึงได้อารมณ์ร้อนแบบนั้นเชื่อผมเถอะ ผู้หญิงที่มีคนอื่นแล้วจะเกลียดที่สามีซักไซเพราะกลัวความลับแตกผมจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะเพื่อนผมคนหนึ่งเมื่อก่อนภรรยาเขาน่ารักมากไปไหนก็อวดสามีตลอดแต่พอเธอเริ่มไปรู้จักกับเพื่อนร่วมงานเก่าคนหนึ่งนิสัยก็เปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนสองสามีภรรยานั่งกินข้าวคุยกันหัวเราะ ตอนนี้ข้าวเย็นชืด ถามไปก็โวยวายกินไปเถอะถามอะไรนักหนา เพื่อนผมอดทนคิดว่าภรรยาคงเครียดเรื่องงานใครจะรู้ว่าทนมาตลอดปี สุดท้ายถึงได้รู้ว่าถูกสวมเขามานานแล้ว พูดตรงๆนะครับพี่น้องผู้หญิงที่นอกใจมักจะเอาสามีไปเปรียบเทียบบางทีก็บอกว่าคนอื่นสุภาพบุรุษรู้จักเอาใจใส่ ส่วนเราก็ไม่สนใจบางทีก็ตำหนิว่าเราไม่เก่งเท่าใครเลย คุ้นๆไหมครับ นั่นแหละชัดเจนว่าในหัวของเธอเอาเราไปเทียบกับผู้ชายคนอื่นแล้วนั่นคือสัญญาณที่ปากใหญ่ขึ้นพูดจาไม่รักษาน้ำใจดูถูกสามีพี่น้องลองสังเกตดีๆจะเห็นว่าเมื่อผู้หญิงไม่เหลือความรู้สึกให้เราแล้วพวกเขาจะไม่อดทนพวกเขาจะอารมณ์เสียง่ายๆกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเมื่อก่อนเราวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบเธอก็แค่ยิ้มแล้วจัดให้ใหม่ตอนนี้แค่เห็นรองเท้าเอียงนิดหน่อยก็พร้อมจะด่าโวยวายคุณสกคุณกรุงรังอยู่กับคุณมันน่าเบื่อ พูดตรงๆนะคำพูดพวกนั้นไม่ใช่เพราะรองเท้าหรอก แต่เป็นเพราะในใจเธอมีเหตุผลที่จะหงุดหงิดกับเราแล้วผมแนะนำพี่น้องว่าเมื่อเห็นภรรยาหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลอย่าเพิ่งคิดว่าเราทำผิด ระวังให้ดี มีความเป็นไปได้สูงว่ามีเงาของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงผู้ชายต้องฉลาดอย่าปล่อยให้ถูกจูงจมูกแต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเห็นภรรยาอารมณ์ร้อนแล้วจะสรุปทันทีว่านอกใจบางทีเธออาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องลูกก็ได้แต่ถ้าอาการนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆยาวนานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามาพร้อมกับทัศนคติที่ดูถูกสามีและความเย็นชาเรื่องบนเตียงแบบนี้เกือบจะแน่ใจได้เลยว่ามีปัญหาแล้ว ผมพูดตรงๆนะผู้ชายที่ไม่สังเกตก็จะถูกหลอกง่ายๆภรรยานอกใจไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยการกระทำเสมอไปหลายครั้งแค่ฟังวิธีพูดวิธีโกรธก็รู้แล้วยิ่งปากใหญ่ขึ้นยิ่งตำหนิมากเท่าไหร่ความรักในใจก็ยิ่งเล็กลงเท่านั้นจริงไหม นั่นแหละ สัญญาณแรกของผู้หญิงนอกใจคือนิสัยเปลี่ยนไปปากใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องจำเรื่องนี้ให้ขึ้นใจนะเพื่อที่เวลาเห็นภรรยาเปลี่ยนไปกระทันหันเราจะได้รู้ตัวและระวังไม่มัวแต่เข้าใจผิด 2. หน้าอกสะโพกรูปร่างใหญ่ขึ้นดูแลตัวเองผิดปกติ พี่น้องครับผู้หญิงปกติหลังแต่งงานมีลูกต้องดูแลสารพัดเรื่องปากท้องแทบไม่มีใครสนใจรูปร่างหน้าตามากนักหรอกครับ เช้าก็ทำกับข้าวเย็นก็เลี้ยงลูกยุ่งหัวหมุนบางทีแทบไม่ส่องกระจกด้วยซ้ำแต่สังเกตดีๆนะเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงเปลี่ยนไปกระทันหันดูแลตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพวกเราต้องตั้งสติให้ดีเลยนะเชื่อผมเถอะเธอไม่ได้สวยเพื่อเราหรอกแต่เพื่อคนอื่นต่างหากผมเล่าเรื่องจริงนะเมื่อก่อนภรรยาผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลย อยู่บ้านก็ใส่กางเกงวอร์มเสื้อเก่าๆมัดผมส่งไปทำงานก็แค่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กไม่ทาลิปไม่แต่งหน้าแต่พอถึงช่วงหนึ่งผมเห็นเธอจู่ๆก็ขยันไปสปาซื้อเครื่องสำอางเป็นแสนๆฝึกโยคะแถมยังซื้อชุดชั้นในรัดรูปผมแปลกใจก็เลยถามว่าอุ๊ย เธอทำไมช่วงนี้ขยันดูแลตัวเองจัง เธอก็ตอบสั้นๆว่าผู้หญิงก็ต้องรักตัวเองสิ ฟังดูมีเหตุผลนะแต่ในใจผมตอนนั้นรู้สึกได้ถึงกลิ่นไม่ดีแล้วพี่น้องเห็นด้วยไหม หน้าอกสะโพกเดิมทีเป็นอาวุธของผู้หญิงปกติก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่เมื่อมีเป้าหมายอื่นแล้วจู่ๆพวกเขาก็จะใส่ใจกับการออกกำลังกายกินอาหารควบคุมน้ำหนักใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปเพื่ออวดสัดส่วนนี่แหละที่ชาวบ้านเรียกว่าสวยเพื่อกิ๊กนั่นคือเหตุผลที่ผมบอก หน้าอกและสะโพกคือ2จุดที่จะใหญ่ขึ้นอย่างผิดปกติเมื่อผู้หญิงนอกใจเพื่อนผมคนหนึ่งภรรยาอายุ40กว่าแล้วจู่ๆก็ไปว่ายน้ำเป็นประจำสมัครเรียนออกกำลังกายเขาดีใจมากคิดว่าภรรยาห่วงสุขภาพแต่หารู้ไม่ว่าฟิตเนสแห่งนั้นแหละคือที่ที่ภรรยาเขาไปเจอหนุ่มรุ่นน้องคนหนึ่งด้วยเหตุนี้เองภรรยาเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนหน้าอกเต่งตึงขึ้นสะโพกผายขึ้นแต่งตัวจัดเต็มขึ้น และสุดท้ายเพื่อนผมก็ต้องยอมเซ็นใบหย่าพี่น้องต้องเข้าใจจิตวิทยาของผู้หญิงแบบนี้เมื่อพวกเขายังรักสามีพวกเขาก็สวยเพื่อสามีอยากให้ตัวเองดูดีเพื่อให้สามีภูมิใจแต่เมื่อสามีไม่ใช่ศูนย์กลางของพวกเขาอีกต่อไปการดูแลตัวเองทั้งหมดก็จะมุ่งไปสู่คนภายนอกพวกเขาต้องการให้ตัวเองดูมีเสน่ห์ดึงดูดในสายตาของคนอื่น และความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นดูอ่อนเยาว์ขึ้นสดใสขึ้นอีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตคือผู้หญิงที่นอกใจมักจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเมื่อก่อนก็แค่แต่งตัวเรียบง่ายมิดชิดตอนนี้ชอบชุดรัดรูปกระโปรงสั้นเสื้อเปิดไหล่เหตุผลที่ฟังดูน่าเชื่อคือฉันอยากมั่นใจขึ้น ฉันต้องตามแฟชั่นสิ แต่พี่น้องระวังให้ดีนั่นคือข้ออ้างทั้งหมดเบื้องหลังเสื้อผ้าเหล่านั้นคือสายตาของคนอื่นที่กำลังมองอยู่ไม่ใช่สามีสามีบางคนก็ซื่อๆเห็นภรรยาเปลี่ยนไปก็ดีใจคิดว่าภรรยาดูเด็กลงแต่จริงๆแล้วนั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเพราะเมื่อผู้หญิงอายุ 30-40 แล้วจู่ๆก็สนใจหน้าอกสะโพกและรูปร่างมากเกินไปแน่นอนว่าต้องมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งบางอย่างอยู่เบื้องหลัง และแรงจูงใจนั้นมักจะเป็นผู้ชายคนอื่นผมไม่ได้บอกให้พี่น้องสงสัยโดยไม่มีเหตุผลแต่ต้องมีสติถ้าภรรยาจู่ๆก็สนใจรูปร่างผิดปกติใช้เงินซื้อความสวยความงามจำนวนมากอย่าไปนั่งยิ้มโง่ๆให้สังเกตทัศนคติของเธอเมื่ออยู่กับเราถ้าทั้งสวยขึ้นและห่างเหินจากสามีแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงว่ามีปัญหาแล้ว นั่นแหละ สัญญาณที่สองของการนอกใจของผู้หญิงก็คือหน้าอกสะโพกรูปร่างใหญ่ขึ้นอย่างผิดปกติเมื่อมองเข้าไปแล้วพี่น้องจะเห็นชัดเจนจำเรื่องนี้ให้ดีจะได้ไม่ประหลาดใจเหมือนผมเมื่อก่อน 3. ระยะห่างระหว่างสามีภรรยาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับการแต่งงานจะยืนยาวได้ต้องมีความใกล้ชิดไม่ใช่แค่เรื่องข้าวปลาอาหารเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความรักความเอาใจใส่และเรื่องบนเตียงของสามีภรรยาด้วยสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นกาวที่เชื่อมโยงแต่เมื่อผู้หญิงนอกใจระยะห่างระหว่างสามีภรรยาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆห่างเหินกันไปทีละน้อยโดยที่บางครั้งเราผู้ชายก็ไม่สังเกต เมื่อก่อนกลับจากทำงานแค่เราเรียกชื่อเธอก็จะเล่าทุกเรื่องอย่างสนุกสนานวันนี้ไปตลาดเจอใครที่ทำงานเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างแต่ตอนนี้ถามอะไรก็อ้ำอึ้งหรือไม่ก็ตอบส่งๆไปแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์พี่น้องคุ้นเคยไหม นั่นแหละเมื่อในใจพวกเขามีคนอื่นให้แบ่งปันแล้วสามีก็จะกลายเป็นคนนอกในบ้านของตัวเองไปโดยปริยายสัญญาณที่ชัดเจนอีกอย่างคือเรื่องบนเตียง เมื่อก่อนสองสามีภรรยายังรักใคร่กันถึงจะเหนื่อยก็ยังพยายามหาเวลาให้กันบ้าง แต่เมื่อผู้หญิงออกไปหาแหล่งอื่นแล้วกลับบ้านก็มักจะอ้างว่าปวดหัวเหนื่อยเครียดมีใครเคยได้ยินคำว่าฉันไม่มีอารมณ์บ้างไหมครับ ฟังแล้วเศร้ามาก แต่จริงๆนั่นคือสัญญาณเตือนทำไมนะเหรอ เพราะอารมณ์เหล่านั้นเธอได้ทุ่มเทให้กับที่อื่นไปหมดแล้ว ผมเล่าเรื่องจริงนะพี่ชายผมอยู่กับภรรยาเกือบ20 ปีไม่เคยคิดว่าภรรยาจะเปลี่ยนไปแต่แล้ววันหนึ่งภรรยาเขากลับจากทำงานก็บ่นว่าเหนื่อยกลางคืนก็นอนหลับไปเลยไม่สนใจอะไรเลยพี่ชายก็สงสารภรรยาคิดว่าสุขภาพเธอคงไม่ดีจนกระทั่งบังเอิญไปอ่านข้อความถึงได้รู้ว่าเธอไปมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งมานานแล้ว ระยะห่างในบ้านก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อพบว่าภรรยานอกใจการแต่งงานก็ไม่เหลืออะไรให้กอบกู้แล้วพี่น้องฟังผมนะผู้หญิงที่นอกใจเก่งเรื่องการแสดงละครมากพวกเขาสามารถแกล้งทำเป็นห่วงใยยังทำกับข้าวยังโทรศัพท์ถามไถ่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแววตาความใกล้ชิดความอบอุ่นเมื่ออยู่ข้างสามีมันไม่เหลือแล้ว เรากอดก็ผลักออกเราพูดคุยก็เฉยเมยอยู่บ้านเดียวกันแต่รู้สึกเหมือนคนแปลกหน้านั่นแหละระยะห่างมันใหญ่ขึ้นแบบนั้นแหละพี่น้องหลายคนคิดง่ายๆว่าพอ ภรรยาเย็นชาเราก็อดทนดูแลลูกก็พอแล้วแต่ระวังนะถ้าอดทนไปเรื่อยๆเราเองนั่นแหละที่จะกลายเป็นคนนอกการแต่งงานที่ไม่มีความผูกพันเหลือแค่เปลือกของครอบครัวไม่ช้าก็เร็วก็ต้องแตกสลาย เมื่อผู้หญิงนอกใจสิ่งที่พวกเขาขาดไม่ใช่แค่เรื่องเพศแต่คือความรู้สึกที่ได้ถูกรับฟังได้รับความเอาใจใส่พวกเขาออกไปหาข้างนอกเพราะในบ้านไม่มี ดังนั้นเมื่อเห็นระยะห่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องต้องมีสติไม่ใช่แค่เงียบไปแล้วจะดีเสมอไปผู้ชายต้องมีศักดิ์ศรีหรือไม่ก็ดึงกลับมาด้วยความเอาใจใส่ที่จริงใจหรือถ้ากอบกู้ไม่ได้ก็ต้องตัดสินใจเด็ดขาด สรุปง่ายๆนะสัญญาณที่3นี้เห็นง่ายมากคือระยะห่างระหว่างสามีภรรยาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่มีความใกล้ชิดไม่มีการพูดคุยไม่มีการสัมผัสกันเมื่อผู้หญิงก้าวออกไปแล้วไม่ว่าจะแกล้งทำดีแค่ไหนระยะห่างที่มองไม่เห็นนั้นก็ยังคงปรากฏชัดเจนผู้ชายที่ฉลาดจะรู้ทันทีสาเหตุที่ผู้หญิงนอกใจครับ พี่น้อง พูดอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงก็คือมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อพวกเขาก็มีความต้องการทางอารมณ์ความต้องการทางเพศเหมือนกันกับเราไม่ใช่แค่ผู้ชายเท่านั้นที่ชอบ ดังนั้นทำไมผู้หญิงหลายคนถึงนอกใจ ผมคิดว่ามีหลายสาเหตุนะพี่น้องลองฟังดูว่าจริงไหม ประการแรกมีเพศสัมพันธ์น้อยไม่มีความพึงพอใจนี่คือต้นตอเลยนะพวกเราผู้ชายบางทีมัวแต่ทำมาหากินดื่มกินหรืออายุมากขึ้นสุขภาพก็แย่ลงแถมยังไม่ใส่ใจความต้องการของภรรยานานวันเข้าผู้หญิงก็ถูกละเลยเบื่อหน่ายขาดความอบอุ่นแค่เจอผู้ชายที่รู้จักเอาใจรู้จักกระตุ้นพวกเขาก็จะตกหลุมรักง่ายๆเลยฟังดูแล้วเศร้าใจนะ แต่เป็นเรื่องจริงผู้ชายหลายคนประมาทคิดว่าภรรยาไม่ต้องการที่ไหนได้กลับเสียภรรยาไปเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ ประการที่2ไม่ได้รับการเอาใจใส่และแบ่งปันผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกถ้าสามีเอาแต่เงียบสนใจแต่หาเงินไม่พูดจาหวานๆไม่รับฟังพวกเขาก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวและเมื่อโดดเดี่ยวไปนานๆแล้วเจอคนที่พร้อมจะรับฟังเอาใจใส่แบบนี้ก็ถือว่าจบ ประการที่3ชอบความแปลกใหม่ผู้หญิงก็เหมือนผู้ชายแหละครับพวกเขาชอบความรู้สึกใหม่ๆสามีก็คุ้นเคยกันเกินไปแล้วเบื่อพอเจอผู ห่อชายที่พูดจาสนุกแต่งตัวดูดีหัวใจก็เต้นแรงนี่คือนิสัยที่หลีกเลี่ยงได้ยากแต่ผู้ชายอย่างเราต้องเข้าใจเพื่อที่จะระวัง ประการที่4การแต่งงานที่น่าเบื่อมีความขัดแย้งทะเลาะกันไม่หยุดไม่สามารถหาจุดร่วมกันได้ผู้หญิงก็มักจะหาที่พักพิงอื่นที่นั่นอาจจะเป็นแค่ไหล่แปลกๆแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารู้สึกหวั่นไหว โดยรวมแล้วผู้หญิงนอกใจมีหลายสาเหตุแต่โดยสรุปแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องของการขาดแคลนเรื่องเพศขาดแคลนความเอาใจใส่ขาดแคลนความรู้สึกและการขาดแคลนนี้ถ้าผู้ชายไม่สนใจคนอื่นก็จะมาเติมเต็มให้นั่นแหละฟังแล้วเจ็บปวดไหมแต่ต้องมองตรงๆกับความจริงเพื่อที่พวกเราจะได้รู้วิธีรักษาสุขภาพรู้จักเอาใจภรรยามากขึ้นสักหน่อยรู้จักเอาใจใส่มากขึ้นสักหน่อยไม่เช่นนั้นก็จะเสียภรรยาไปให้ผู้ชายคนอื่นถึงตอนนั้นจะเสียใจก็สายเกินไปแล้ว ผู้ชายควรทำอย่างไรเมื่อพบว่าภรรยานอกใจ พี่น้องครับได้ยินเรื่องภรรยานอกใจใครบ้างจะไม่เดือดดาล สารภาพเลยว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นแบบนั้นแค่สงสัยก็จินตนาการไปแล้วว่าจะโวยวายดูด่าหรือแม้กระทั่งอยากจะชกต่อยให้หายแค้นแต่คิดดูดีๆทำแบบนั้นก็มีแต่เสียกับเสียเท่านั้น ภรรยาก็ไม่แน่ว่าจะกลับตัว ส่วนศักดิ์ศรีของผู้ชายอย่างเราก็หมดสิ้น ดังนั้นผมจึงได้ข้อสรุปที่สำคัญอย่างหนึ่งว่าผู้ชายเมื่อพบว่าภรรยานอกใจต้องจัดการอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่ทำอะไรโดยไม่คิด ประการแรกตั้งสติสังเกตการนี่เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแต่ก็สำคัญที่สุดอย่าใจร้อนอย่าโวยวายให้สังเกตทัศนคติพฤติกรรมตารางเวลาถ้าเห็นว่ามีอะไรผิดปกติก็จดบันทึกไว้ถ้าจำเป็นก็รวบรวมหลักฐานแต่ห้ามเปิดเผยเด็ดขาดผู้ชายที่มีสติจะสามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้ไม่ปล่อยให้คนอื่นจูงจมูก ประการที่ 2 พูดคุยกันตรงๆเมื่อมั่นใจแล้วให้นั่งคุยกันให้ชัดเจนผู้ชายไม่จำเป็นต้องพูดมากแค่พูดอย่างใจเย็นว่าพี่รู้ทุกอย่างแล้ว เธออยากไปต่อก็แก้ไขแต่ ถ้าไม่ก็จบกันตรงนี้แค่นั้นแหละกระชับชัดเจนไม่ร้องให้ไม่วิงวอนพูดครั้งเดียวก็พอ นั่นแหละคือศักดิ์ศรีของผู้ชาย ประการที่ 3 ตัดสินใจให้ชัดเจนถ้าภรรยายังต้องการกลับมายังต้องการรักษาครอบครัวก็ให้โอกาสแต่โอกาสมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าให้คนอื่นดูถูกเราแต่ถ้าพวกเขาล้ำเส้นไม่เห็นเราอยู่ในสายตาอีกต่อไปก็อย่ากันเด็ดขาดผู้ชายยอมเสียภรรยาแต่ไม่เสียศักดิ์ศรีแค่นั้นแหละและจำไว้ให้ดีว่าห้ามตีกันโวยวายเด็ดขาดการทำแบบนั้นมีแต่จะกลายเป็นเรื่องตลกให้คนอื่นหัวเราะ คนนอกที่ยืนดูเขาไม่ได้ตำหนิภรรยาเราหรอกแต่จะตำหนิเราก่อนต่างหากผู้ชายที่มีศักดิ์ศรีคือคนที่เงียบๆแล้วตัดสินใจรักษาฟอร์มรักษาศักดิ์ศรีนั่นแหละคือชัยชนะสุดท้ายเชื่อผมเถอะผู้หญิงอาจจะทรยศได้แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดคือผู้ชายทำลายคุณค่าของตัวเอง ดังนั้นเมื่อพบว่าภรรยานอกใจจงจัดการอย่างใจเย็นเด็ดขาด นั่นแหละคือวิธีของลูก ผู้ชายตัวจริงคนที่รู้จักใช้ชีวิตรู้จักเงยหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิใจ พี่น้องครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วผู้หญิงนอกใจ3จุดนี้จะใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน 1. ปากพูดมากชอบบ่นอารมณ์ร้อน 2. รูปร่างหน้าอกสะโพกจู่ๆก็ดูแลตัวเองบานผิดปกติ 3. ระยะห่างระหว่างสามีภรรยาห่างเหินกันไปเรื่อยๆเย็นชาขึ้นเรื่อยๆพวกเราผู้ชายที่ฉลาดแค่มอง3จุดนี้ก็รู้ทันทีแต่พูดไปก็ต้องพูดกลับผู้ชายก็มีส่วนของตัวเองบางทีเราไม่สนใจมากเกินไปไม่ค่อยใส่ใจเรื่องบนเตียงไม่ดูแลภรรยาผู้หญิงถึงได้ไปหาที่อื่น ดังนั้นต้องทั้งมีสติเพื่อรับรู้และรู้จักวิธีรักษาการแต่งงานรักษาศักดิ์ศรีของผู้ชายจริงไหม สุดท้ายแล้วสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือศักดิ์ศรีของผู้ชายภรรยาที่ซื่อสัตย์ก็ต้องทนุถนอมแต่ถ้าพลาดไปแล้วก็ต้องเด็ดขาดไม่ยืดเยื้อไม่เสียหน้าพี่น้องท่านใดที่เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องจิตวิทยาผู้หญิงและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุดแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ